รองครับ รับฟังเสียงร้องก่อนเห็นตัวจริงครับพี่น้อง
มันเหงา อยากมีเขา เข้ามา ใกล้ๆมานั่ง ปลอบใจ ตอนคิด
เสียงปรบมือคือกำลังใจครับพี่น้อง
ไร ฟุ้ง
ทายาทของคุณพระบุตรจำรอง
กันสร้างฝัน ว่า สวรรค์วิมานถึงมันเป็นเพียงโครงการก็หวานอยู่เป็น ประจำ เวลาคิดถึง ภาพซึ้งๆเข้ามาแทนที่ ที่นั่น ตรงนี้ ตอนไหน ก็ใจ ชื่นช่ำได้คุยได้เคียง พูดกันเพียงสามคำมันดัง
พร้อมด้วย เพลงทองหยอดอยุธยาครับ
บท สามคำคือพรจากฟ้า
หรือประมวลศักดิ์สองครับพี่น้องนี่ครับ
ปรา ณี ตอนนี้ใจเหงา เจียดมา อยากเห็นใบหน้า เธอสักห้า นาที ตอนนี้ คิดถึงเหลือที่ อยากให้มี สิ่งที่ ดีๆอย่างเธอ เวลาคิดถึง เธอคิดถึง ฉันบ้างหรือเปล่า ยามที่ฉันเหงา เธอเหงา เหมือนกัน ไม่เอ่ย เวลา เธอฝัน จบ ที่ฉัน ไม่อายฉันเองตั้งใจไว้เลย หลับพลัน จะฝัน ถึง เธอ
ดูจากหนังสือของเจ้า ก็มีความไพเราะ และก็สนอหู ถูกใจเราไงสิงยิ่งนัก แม่นาง เจ้ามีชื่อว่าอะไรกัน
หม่อมฉันมีนามว่าธิลาวัน
อ้าว
เป็นพระราชนัดดา
รางวัลใครทางด้านซ้ายมือโน่นไอ้โดโน่นตรงทางเข้าโน่น
ไปรับรางวัล
ดวงเก้ารับรางวัลก่อนครับขอเวลากันสักนิดนึงครับ ขอเวลากันสักนิดนึงครับกราบขอบคุณครับนี่ครับ อุตส่าห์ให้ทองหยอดนั่งรอครับก็จะขอกราบขอบคุณ
ทั้งยอดทั้งยอด
อ้าวทองหยอดไปด้านโน้นด้วยไป ขอบคุณครับพี่น้องที่ยังชอบของหวานครับชอบทองหยอด
ขอบคุณครับ
มอบรางวัลให้ครับขอเวลากันสักนิด
เจ้ามีชื่อว่าอะไร
หม่อมฉันมีนามว่าธิลาวัน เป็นพระราชนัดดา ของพ่อปู่อินทราเพคะ
ราชธิดาของพระบุตรมิทา ที่ราวัน เจ้ามาที่นี่ ข้าอยากจะรู้เหลือเกิน ว่าจะมีจุดประสงค์อันใดที่มาถึงที่นี่
ตอนนี้หม่อมฉันธิลาวันกำลังได้รับความเดือดร้อน หม่อมฉันธิลาวัน ต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์เพคะ
ที่ราวัน เจ้าเดี๋ยวว่าแต่ความช่วยเหลือเลย แม้แต่ชีวิตข้าพเจ้างายสิงห์ ชาตินี้ ข้างายสิงห์ก็มอบให้กับเจ้าได้
กษัตริย์ ย่อมถือสัจวาจาเป็นสำคัญนะเพคะ
ที่ราวัน เจ้าเป็นหญิงคนแรก ที่ข้าพเจ้างายสิงห์เห็นแล้ว ถูกชะตา อยากจะใกล้ชิดด้วย ที่ราวัน จะอยู่กับข้าก่อน
เพคะ
ถ้าอยู่เพิ่งจากข้าไปไหนเลย
แต่ว่าตอนนี้หม่อมฉันธิลาวันต้องไปแล้ว หม่อมฉันอยู่กับพระองค์ไม่ได้จริงๆหม่อมฉันต้องไปรับรางวัลก่อน
ไปรับรางวัลเหรอ สองคน แต่เราจะประคองเจ้าไป
ไม่ต้องประคองก็ได้
เราจะไม่ให้เจ้าไปไหน
อ๋อ ไม่ก็ไม่เอาจะกินฝอยทอง ขอบคุณครับขอเวลากันสักนิดครับที่มอบรางวัล
เออเอาแม็กแม็กติดให้คุณแม่ครับ
ให้กับ พระเอกทองหยอดครับและก็ น้องดวงเก้านะครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ
นี่ครับถ้าแม่ทองหยอดเขามีน้องเป็นผู้ชายอีกก็ชื่อเม็ดขนุน
ขอบพระคุณมากนะครับ ชิราวัน
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจครับที่มอบให้นะครับ
เจ้าขึ้นมาก่อน
ตอนนี้หม่อมฉันธิลาวันต้องไปแล้ว
ไม่
หม่อมฉันอยู่กับพระองค์ไม่ได้จริงๆหม่อมฉันต้องไปนะเบคะ
ชิราวัน เจ้าอย่าเพิ่งจาก
จะว่าความจริงก็ไม่ใช่
ชิราวัน
ความฝันก็ไม่เชิงครับ ราชบุตรนายสิงห์ตกใจตื่นครับพี่น้อง นี่คือภาพแห่งความฝันครับพี่น้อง นี่ครับนึกว่าเป็นความจริงที่แท้เป็นความฝันครับพี่น้อง
พระตกใจ ตื่น ลืมตา
นี่ครับลิเกโกหกกันตาใสๆเลยครับเอ
เสียเมื่อเวลา ยามสาม
ถ้าลงไปงานโกหกยิ่งกว่านี้ครับ เราไปเราไปได้ดูไปเกี่ยวกับลุง
ผมไม่ได้หาว่าโกหก เขาเรียกว่าเป็นคนตาใสซื่อบริสุทธิ์ พระตะโกนก้อง ร้องตาม ที่ลาวัน ที่ลาวันอาที่ลาวัน ไปเสียด้วยความตันตื่นหรือเธอจะเป็น นางฟ้า สถิตลงมา ที่นี่ หรือจะเป็นผู้ ชายผี สถิตอยู่ที่ แผ่นพื้น หรือเป็นนางไม้ ที่ย้ายย่าง แล้วแปลงร่าง มายืน
สร้างความสงสัยกับราชบุตรงายสิงห์
พี่ลาจ๋า
พระองค์คงคิดว่าความขวัญครั้งนี้จะต้องเป็นความจริงครับพี่น้อง
พี่ลาวัน ถ้าหาก น้องเป็น นางฟ้า ก็โปรด จงมารีบบอก แม้นว่าเป็นผี ก็จงออก แล้วรีบไปหลอก ที่อื่น
เสด็จพี่งายสิงห์
ถ้าหากน้องเป็น นางไม้ ก็ขอให้ ออกมา อย่าให้ ชะเง้อ ต้องเพ้อหา ต้องหลัง น้ำตาสะอื้น
ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนี่นะ
ที่ลาวัน
เสด็จพี่ เสด็จพี่งายสิงห์
ที่ลาวันจ๋า ที่ลาวัน
เสด็จพี่เพคะเป็นอะไรหรือเปล่า
ลอยมาแล้ว ลูกฟอง
เป็นอะไรกันน่ะ
ลูกฟอง
เสด็จพี่
ลน
ตายแล้ว เป็นอะไรหรือเปล่าเพคะเสด็จพี่
ที่ลาวัน ว่าใช่แล้ว ใช่แว ไม่คลาดแคล้วน้องเจ้า
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเพคะเสด็จพี่ตายแล้ว จำน้องสาวไม่ได้เหรอเพคะ เล่นซะเคิมเชียว เสด็จพี่
เฮ้ย
ดูซิน้องอ่ะ
ไม่ใช่ที่ลาวันเหรอ
ที่ลาวันที่ไหนกัน
ไม่ใช่ที่ลาวัน จะไปไหนก็ไป เราต้องการที่จะเจอที่ลาวันคนเดียวเท่านั้น
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกัน
ที่ลาวัน ที่ลาวันจ๋า
เป็นอะไรกันเนี่ย น่ากลัวไป
ที่ลาวัน ที่ลาวัน พระนึกขึ้นได้ ใช้ สติ น้องชื่อ ว่าทิ ราวัน
งายสิงเป็นขนาดนี้เชียวเหรอไปใหญ่แล้ว
จงมาคักลูกคำรำพัน ทำให้ผิดนั้นคมคืน พระน้อง ไม่ใช่เหรอ นี่ใคร
เป็นมากนะเพคะเสด็จพี่พระเจ้า
เพราะน้องนั้นเป็น มนุษย์ ที่จะรีบรุก ไปรับ พระจะตามไปจูบตามไปจับ ทั้งยามหลับ ยามตื่น พระจะตามไปจูบตามไปกอด เสียหายตลอด ทั้งคืน
ถึงขนาดนี้เชียวเสด็จพี่งายสิงห์ ขึ้นมานี่ก่อนเสด็จไหมคะ
ลาวัน
เสด็จแม่ งายสิงห์ งายสิงห์ ลูกบอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะ ว่าผู้หญิงที่ชื่อที่ลาวันเขาเป็นใคร และลูกไปเจอเขาที่ไหนบอกแม่มา
ที่ราวัน เขาเป็นหลานพระโมบินคาแห่งดินสารวิน หม่อมฉันเจอ นางในฝันพะยะค่ะ
ที่ที่ไหนกัน ชื่อนางในฝัน แล้วมาละเมอเพ้อพกแบบนี้
เสร็จแม่
เสียสติไปแล้วเหรองายสิงห์
กระหม่อมฉันเชื่อ ว่าความฝันที่ต้องเป็นความจริง
จะให้แม่ ทำยังไงบอกมาสิ
เสด็จแม่ สู่ขอให้กระหม่อมฉันนะพะยะค่ะ ผมฉันจะแต่งงานหลังจากที่บวชมาแล้วก็อยากจะเบียดเลย
เอาแต่ใจตัวเองเหมือนเช่นเคย รู้หรือเปล่าว่าคนอื่นเขาจะเดือดร้อนไม่คำนึงถึงบ้างเลยและถ้าแม่ไม่ตามใจนายสิงห์เนี่ย
ข้าเสด็จแม่ไปตามใจกระหม่อมฉัน กระหม่อมฉันจะจะไปกินนมไม่ตายเลย จะไม่พักไม่ผ่อนด้วย
เหลวไหล
จะไม่กลับบ้าน
พอได้แล้วนายสิงห์ ทหาร ผู้หญิงที่ชื่อทิลาวันมีตัวตนจริงหรือเปล่า ถ้ามีตัวตนจริงแล้วก็ รีบนำสารตราถึงนวดี สู่เมืองของพระมินทราเพื่อสู่ขอองค์หญิงที่ลาวันเป็นคู่แต่งงานกับนายสิงห์ลูกชายของเราให้เร็วที่สุดเข้าใจหรือเปล่า
พอใจมาก
พอใจไหมนายสิงห์
พอใจมากพะยะค่ะ
เสด็จพี่เพคะงั้นเราไปเตรียมชุดแต่งงานกันดีกว่า
ดี
เพราะฉันจะแต่งให้เสด็จพี่หล่อๆเลยนะเพคะ
เป็นความจริงนะ เตรียมตัวแต่งงานได้แล้วไป
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง รางส ขอบคุณครับเสียงปรบมือนะครับ
ใจฉันมา ไว้ใต้
เสียงใครก็ไม่รู้
วอน ไม่อยาก แนบนอนได้ยินที่วอนกระซิบไหม ได้ฟังถ้อยคำเสียงทน อาวรณ์ กระซิบเบาๆ หัวใจ สองเรา เคล้ามัน
เอาไปไหนแล้ว
ฉันเองรักเธอ เหมือนกัน
ครับ
เฝ้ารอ สัมพันธ์หญิงเธอ
แม่นาง
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
เดี๋ยวก่อน เสียงของแม่นาง ฟังแล้ว ช่างถูกใจ ฟังคล้ายๆกับ เหมือนเหมือนคนที่มีอัลบั้ม พี่ดาวัน
เพคะ
เดี๋ยวก่อน ขึ้นมาข้างบนกับพี่ พี่ดาวัน ไม่ทราบว่า เจ้ามาหาพี่ถึงในตำหนัก มันหมายความว่าอย่างไง
คือว่าตอนนี้ หม่อมฉันที่ลาวันกำลังที่จะตก
ลอยมาแล้วพี่ดาวันลอยมาแล้วลอยมาแล้ว
เสด็จพี่ไม่เคยไปไหนเนี่ย
ตก ฮะ
อะไรเนี่ย
พี่ดาวัน
ที่ลาวัน
พี่ดาวันจ๋า พี่ดา วะ โอ้โห
เสด็จพี่งายสิงห์
ทำไมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เสด็จไปได้แล้วไหมคะ
อะไรเอาวันมาแต่งงานนะกระหม่อมฉันจะกั้นใจตายฮึบ
อย่านะไหมคะ
เดี๋ยวก่อนพระเจ้าค่ะ
เอาแต่ใจตัวเองอีกแล้วนะ
นี่เจอในฝันเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นอยู่เฉยๆเลย ทหาร
พระเจ้าค่ะ
ผู้หญิงที่ชื่อที่ลาวันหลานของพ่อปู่มินทรา มีตัวตนจริงหรือเปล่า
จริงๆพระเจ้าค่ะ
มีตัวตนจริงพระเจ้าค่ะเป็นหลานเป็นหลานสาวของพ่อปู่มินทาพระเจ้าค่ะ
นั่นไงบอกฉันบอกแล้ว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เร่งนำสาร จากเอกลักษณ์วดีเพื่อสู่ขอองค์หญิงที่ลาวันเป็นคู่แต่งงานกับนายสิงห์ให้เร็วที่สุดเข้าใจไหม
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
พอใจหรือยังนายสิงห์
พอใจแล้วพระเจ้าค่ะรีบไปนะรีบไปและรีบกลับมาด้วย
เสด็จพี่
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
มีติ๊บพิเศษนะพระเจ้าค่ะ
ไปเถอะไปค่ะหมอฉันจะตัดชุดให้เสด็จพี่หล่อๆนะไปค่ะ
จะมาช้านะ ได้
รับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง